ตอนนี้ก็โอ้โหเย็ดแหมมกินนี่แหมมเย็ดแหมมเย็ดแหมม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าขัวกลิ้งซองเก๋อ
สวัสดีครับ คั่วกลิ้งสองเกลอ น่า
ขัวกลิ้งซองเก๋อนี้ก็คือผัดหมูเนี่ยใส่แกงตายไม่
ถ้าเป็นคืออ่องเอิ่นสองเกลอ
กับข่าวเนี่ยไม่เป็นแกงตายไม่เป็นผัดตายมึงเป็นคนอีสานมึงก็ต้องทำกับข้าวแบบว่าสไตล์อีสานแต่กับข้าวเราก็คือแกงตาย
อ่า อ่า กูเป็นคน อีสานแต่กูมาเฮ็ดกับข้าวใต้
แมนแล้ว
อ่า
จริงๆอ่ะคอนเทนต์เนี่ยก็คือกับข่าวของเราก็คือจะเป็นแกงตายผมก็จะแรงตายทั้งคลิปเลยเพื่อนผมเป็นคนอีสานก็จะว่าอีสานทั้งคลิป
<laughs> เอา อ่ะอันดับแรก
อย่างแรกเลยเราต้องทำอะไรก่อน
ติดเตาก่อน
เดี๋ยวเรา
ถ้าเราติดเตาก่อน
กดถ่ายก่อนกดถ่ายก่อน อย่างแรกคือยิบใบมะกรูดมาก่อนนะนี่คืออะไรพี่
อันนี้ซอยก่อนซอยก่อน
อ๋อต้องซอยตะไคร้ก่อนนะพี่นะการซอยตะไคร้มีเทคนิคยังไงมั้ง
มันมีเทคนิคยังสิ้นล่ะซอยได้ซอยก็ซอย
ครับซอย อ๋อ
ซอยซอย
ซอยวายเอานิสัยตัวเองมาเล่นเป็นคนบากามเป็นคนหื่นกามไปซะแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอาใบมะกรูดมาซอย
ซอยซอยใบมะกรูดใส่
อ๋อ
แม่นแต่สิเตรียมก่อนเตรียมของก่อน
อ๋อเตรียมของอยู่อ่ะผีบ้าผีมีเทคนิคในการทำแกงตายหรือผัดครัวตายอย่างเงี้ยผีมีเทคนิคตรงไหนมั่ง
บ่มีเลยอันนี้บ่เคยมีบ่เคยเฮ็ด
ก็เป็นครั้งแรกของผีด้วย
แม่น
ซอยไหมพริกนี่ต้องซอยไหม
ซอยพริกกับซอย
ซอยละเอียดไหมหรือซอยแบบยังไง
ซอย ซอยยิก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 
ว่าสัน มีคนดูถามมาว่าทำไมพี่ต้องซอยให้เป็นแบบแวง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 อย่างนี้
ถ้ามันบ่แว่งแว่งมันก็สิ เฮ็ดว่าจั่งใดอะ
มันก็ต้องซอยให้มันเป็นแบบงามๆ
ให้มันน่ากินแล้วเอาไป
ขั้นตอนต่อไปพี่เบาว่าพื้เลย
ของ เฮานี่สิเฮ็ดบ่คือกับเขาเด้
เนี่ย
เฮาเฮ็ดตามของเฮาเลยตามความรู้สึก
ตามความรู้สึกของเฮานะฮะ ติดแก๊สแล้วทีนี้
ติดแก๊สเดี๋ยวใส่
พริกไทย
พริกไทยไม่ใช่พริกไทย
ใส่พริกไทยใส่พริกอะไร
ไอ้พริกแกงอันนั้นพริกแกงนั่นพริกไทย
พริกแกง พริกแกง อุ้ยเดี๋ยวพริกแกงใส่เป็นลูกอุ้ยเราใส่พริกแกงเยอะไต่โห้งอันนี้เพชรไต่โห้งอ่ะพี่เบา พริกแกงตายนี่เพชรทุกอันเลยไหม
เผ็ดอยู่แล้วล่ะแกงใต้
วาย อู้ผีเบา
กินมาบ่
กินมันเริ่มตีอะพี่
พอมันเริ่มหอมเราก็ใส่หมูทีนี้
ว้าเอาใส่หมูต่อไปแล้วใส่พริกแกงเสร็จใส่หมู
แม่น
วาย <coughs> มาแล้ว คนภาษาอีสานเป็นยังไง
คนกับคน
คนกับคน
คน
คนให้เข้ากันพริกแกงที่อร่อยต้องเป็นพริกแกงมาจากไหน
มาจากใต้
มาจากใต้พริกแกงเนี่ยต้องพริกแกงใต้
แม่นถามว่าใส่มันสิว่าแม่นแกงใต้เด้
นี
มันสิว่าแม่น
่ถ้ามาจากอีสานก็จะกลายเป็น
ผัดอีสาน
อ๋อผัดอีสานผีหมูนี่ต้องสุกไหมผีหมู
สุกแล้วเนาะบ่สุกสิกินได้
อ๋อก็คือว่าผัดให้มันสุกไปเลย
หาว่าเว้ย เอาน้ำมาแน่เอาน้ำมาเว้าดู
น้ำ ว้าว ประกาศ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดจากกล้องหลัก ผมมีนามว่าจักกะดุมจักกะดิม ขออนุญาตออกมาเป็นภาพประกอบแทน หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนชมคลิปต่อเลย ผีทั้งสีทั้งกินนะผีนะมันมานะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วนะโอ้ยไม่อยากจะคิดสภาพเลยตอนที่มันเส้นนี่มันจะเป็นยังไงอะคุณผู้ชม ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังทำขั้วกลิ้งใต้ถ้าทุกคนอยากเห็นนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้เล่าสองคนด้วยนะพี่น้องว่าพลื้อ ยังเหยียบเพชรไต่โห้งเลยพี่
ขั้วกลิ้งนี่มันสิบ่มีน้ำนะมันสิแห้งๆเนี่ย
มัน
เพราะว่ามันสิกิ้งมันสิกิ้งได้กิ้งไปกิ้งมามันเขาเลยเอิ้นขั้วกลิ้ง
แต่สี อ๋อ อ๋อ
เขาใส่น้ำไหลมันสิว่าขั้วกลิ้งละมันสิขั้วต้องเล็งต้องเล็ง
อ่ะ โอ้ย เย็ดแหม
อ่ะเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วพี่ว้า โคกินเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่บ่าว เย็ดแหมมกองแม่งหน่วยความจำเต็มพี่น้องท้ายอยู่แม่งตัดเลยทีนี้เอาไม่เป็นไรเรารู้อยู่แล้วว่าขั้วกลิ้งเราทำกันยังไงนะตอนนี้ก็โอ้โหเย็ดแหมมกินนี่แหมมเย็ดแหมมเย็ดแหมม กินแบบว่าเย็ดแหมมพอแม่ตายโห้งนะ
เห็นแหมม
ว้าว
แซ่บเชื่อกูนี่
โอ้
นี่ให้เบิ่งครับ นี่เป็นจังไดเป็นจังไดเลยอ่ะพี่น้องเป็นจังได
โอ้ เย็ดแหมมชิมก่อนเลยดีกว่าเย็ดแหมม
อ่ะ
โอ้ เย็ดแหมมผีเบ้ามั่นใจฝีมือตัวเองนะผีเบ้าคือขำแล้วคือแบบไม่กลัวเลยว่าแบบจะเป็นยังไงนะ เอาเลยโอ้โห เป็นไง
อือหือ
โอ้
เขาใส่น้ำทอดนี่สุดยอด เป็นไงถึกปากวะ
ลอยแรงเลยลอยนี่ลอยเลยแบบโอ้โหละอย่างหู้อะ อร่อย <laughs> ลืมอร่อย โอ้รอบนี้อร่อยจัดเลย อ
อร่อย
ร่อย โอเคครับพี่น้องครับก็จบไปกับเท่านี้ครับผัดครัวสองเกลือนะครับ
สองเก๋อ
สองเกลือครัวกิ่งครัวกิ่งสองเกลือครัวกิ่งสองผาสองเกลือคืออะไรสองเกลือคือ
คั่วกิ้งสองเก๋อ แม่
สองเกลือคือตายกับอีสานมาเจอกันเป็นเพื่อนบ้าวมาเจอกันก็เลยเป็นสองเกลือสองตายนะโอเคหลังจากนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์
อืม แม่
subscribe ให้ The Harem ด้วยนะครับผมนี่คือรายการครัวฮาเลมมาตุฟาเกอร์ ลาไปก่อนลาแบบภาษาอีสาน ลาแบบภาษาอีสาน ข้าเจ้า ขอลาไปก่อนใช่ปะ
พระเจ้าเหี้ย สบายดี
แค่เนี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมนำนะครับ
มาแล้ว
เป็นไงครับ
ยัง
อร่อย โกดำสู้ได้ปะโกดำ
อร่อย
สู้ได้ปะครับโกดำ อีกยังไงโกดำได้ปิดร้านเลยเด้ผมว่า
อร่อย อร่อยแล้ว
ขอภาษาพิโลกหน่อย
พี่ลูกเขาพูดเนี่ยธรรมดาอร่อยธรรมดาเลยเนี่ย
เหรอ